แต่งตามแม่ซี่คือแต่งง่ายมากวันนี้คือแบบตอนนี้แม่จะคิ้วใหญ่ไปไหมตอนนี้ยากละเดี๋ยวก่อนเครียดละคิ้วมันไม่ได้เลอะใช่ป่ะทุกคนดูดิโอเคไม่เหมือนแม่เจ็ดเลยแม้แต่นิดเดียวไอ้เหี้ยมันเข้าไปยังไงวะ
คือมันเป็น feel แบบเอาโพกออกมาเข้าใจปะ
มันพิงปะมันพิงอะไรปะ
มันไม่พิงคือมันยืดตัวอย่างเงี้ย
มันไม่ได้ไงมัน สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนนะคะตามชื่อคลิปเลยค่ะทุกคนคือว่าวันนี้จะมาแต่ง cover เป็นคุณแม่เหมือนมากน้อยแค่ไหนไม่รู้แต่อย่างน้อยคือขอได้ cover เป็นคุณแม่สักครั้งนึงถือว่าเป็นบุญของชีวิตลูกนะคะก็คือคุณแม่เจสซี่นะคะ นูนูนูนั้นนะเอ๊ะก็คือว่าช่วงที่ผ่านมาประมาณเดี๋ยวนะประมาณอาทิตย์นึงได้ไม่ถึงอาทิตย์หรอกมีคนแชร์รูปแม่เจสซี่เนี่ยลง Twitter แล้วก็แชร์รูปฟลุ๊คไปด้วยคู่กันไปเงี้ย 2-3 โพสต์แล้วคน retweet ไปอ่ะประมาณ 4-5 หมื่น 3-4-5 หมื่นเยอะมากเดี๋ยวฟลุ๊คให้ดูเนี่ยทั้งหมดนี่เลยค่ะทุกคนคือคนแชร์ว่าฟลุ๊คหน้าเหมือนแม่เจสซี่หรือแม่เจสซี่หน้าเหมือนฟลุ๊คเอ๊ะหรือฟลุ๊คหน้าเหมือนแม่เจสซี่อะไรอย่างเงี้ยคืองงไปหมดแต่ฟลุ๊คก็มองแล้วฟลุ๊คก็มันก็ไม่เหมือนอ่ะเพราะฟลุ๊คก็ชอบแม่เขามากชอบแม่เจสซี่มากอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนตรงไหนไม่เคยมองว่าเหมือนแต่ฟลุ๊คอ่ะจะมีคนทักเยอะว่าหน้าเหมือนใครบ้างเนี่ยฟลุ๊คก็รู้ดูว่าอันนี้ไม่ได้แบบไม่ได้มโนเลยนะคือเราดีใจซะมากกว่าด้วยซ้ำไม่ได้แบบถามว่าอยากไหมอยากแต่แบบคนทักอ่ะจะมีเหมือนแม่เจสซี่นะคะแม่เจสซี่คุณแม่คิมคาร์เดเชียนนะคะ mom my mom วินนี่ฮาโลนะฮะประมาณนี้คนที่แบบไม่ได้แบบมีโหนกกรามชัดมากแบบเป็น feel หน้าแบบแหลมๆหน่อยเงี้ยฟลุ๊คจะหน้าเหมือนก็ต้องแบบ ขอบคุณมากๆนะคะดีใจมากที่บอกว่าฟลุ๊คเหมือนนะดีใจมากๆเลยใครอยากให้ cover อะไรก็บอกนะเพราะว่าช่วงโควิดอย่างนี้เราก็มาทำแคมเปญของเราเหมือนเดิมนะคือแต่งหน้าเสร็จแล้วก็เดินแบบเดินเล่นเดินสับๆอยู่แถวบ้านแต่วันนี้เราจะไม่เดินเพราะว่าเราจะมาหามุมถ่ายรูปให้เหมือนแม่เจสซี่มากที่สุดโอเคนี้ฟลุ๊คลงครีมลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาลงกันแดดกันค่ะเพราะแดดแรงมากค่ะจริงๆแล้วอยู่บ้านก็ต้องทากันแดดนะคะเพราะว่าแสงไฟต่างๆนี่สำคัญมากนะคะวันนี้ฟลุ๊คใช้เป็นของ venita Anti Acne Care นะคะ SPF 50 PA 3+ นะทุกคนนี่หลอดน่ารักมากนะคะขนาด 30 ml นะคะนี่ผมจะใช้ข้อว่าตัวนี้นะคะเหมาะมากสำหรับคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายเหมาะมากๆอ่อนโยนมากๆนะคะนี่เวลาใช้กันแดดต้องใช้เยอะๆนะคะ1นิ้วข้อมือนะคะอย่าไปใช้แบบนิดนึงนะคะต้องใช้เยอะๆก็ใช้กันแดดนะคะเพราะว่าแดดมันแรงนะคะทุกคนนี่ เกลี่ยง่ายมากแล้วนี้นะคะไม่วอกไม่ลอยเลยนะคะนี่บอกเลยว่าดีมากๆนะคะแล้วก็ไม่มีสารที่ทำลายผิวสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายมันจะมีแบบสารประมาณ 4-5 ตัวที่แบบทำให้คนแพ้ง่ายๆอ่ะแอลกอฮอล์สีพาราเบนน้ำหอมน้ำมันหรือ mineral oil เนี่ย5ตัวเนี้ยในเวนิต้าตัวนี้ Anti Acne Care ตัวนี้นะคะไม่มีทั้ง5ตัวนะคะซึ่งคนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้แน่นอนนะแต่ยังไงก็แล้วแต่ต่อให้ใช้ได้แน่นอนอ่ะก็ต้องทดสอบก่อนนะคะเพื่อความมั่นใจและก่อนจะลงรองพื้นนะขอขายนิดนึงได้ไหมตัวนี้จุดเด่นคืออะไรบำรุงกันแดดป้องกันรังสี UV มลภาวะต่างๆฝุ่นเฟินป้องกันหมดคือมันครบจบอ่ะทุกคนแถมมีคำว่าอะไร anti acne คืออะไรรักษาสิวด้วยป้องกันสิวด้วยคือใครที่หน้ามันหรือแบบสมมติว่าคนหน้ามันเนี่ยไม่อยากทากันแดดเพราะต้องลงบำรุงอยู่แล้วตัวนี้สามารถใช้แทนมอยเจอไรเซอร์ได้เลยก็คือใช้ตัวนี้ได้ทั้งมอยเจอไรเซอร์ได้ทั้งกันแดดนะคะ sunscreen อ่ะคือครบเลยก็คือคนที่หน้ามันเนี่ยสามารถลงในตัวเดียวแล้วแต่งหน้าต่อได้เลยนะคะเอาง่ายสั้นๆนะตัว เดียวจบ ต่อไปฟลุ๊คจะลงรองพื้นนะคะ วันนี้แต่งหน้าเป็นแม่เจสซี่ก็คือว่าน่าจะมีความเงาหน่อยขนาดตัวนี้ให้ความแบบฉ่ำๆของผิวแต่ไม่มันนะ มันเป็นความแบบว่าความ glow มากกว่าแต่ไม่มันนะคะทุกคน วันนี้เราใช้แปรงในการแต่งหน้า ต่อให้แม่เจสซี่เขาใส่ฝอแต่ก็จริงแต่เขาคนเกาหลีอะช่างเกาหลีอะมันยังมีความแบบแต่งหน้าขาวกับผิวอยู่ดี ก็คือฟลุ๊คจะแต่งให้เหมือนที่สุดนะคิ้วฟลุ๊คเล็กมากก็จะเขียนให้มันใหญ่เท่ากับแม่เจสซี่ จริงๆแล้วแต่งตามแม่เจสซี่คือแต่งง่ายมากเลยคือแบบหลายคนอาจจะคิดว่าอุ้ยแม่เจสซี่ฝอมากก็ต้องแต่งหน้ายาก จริงๆสไตล์การแต่งหน้าแม่เจสซี่อะรู้สึกว่ามันไม่ได้ฝอขนาดนั้นนะมันแค่แบบแปลกจากคนเกาหลีทั่วไป การแต่งหน้าก็ยังมีความเกาหลีนะ เพราะว่าแม่เจสซี่ยังมี dolly eye ที่ชัดมากๆอยู่ แค่สีตา มันเป็น feel แบบสีตาใสฝอคือน้ำตาลเข้มอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ฝอแบบที่แบบสายเมกาสายเมกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ขนาดนั้นนะคะ แค่แม่เจสซี่อ่ะเขาฝอในเกาหลีเฉยต่างๆแล้วด้วย inner เขาตูดเขาโพกเขาตาเขาปากเขาอย่างเงี้ยนะมันเลยทำให้แบบดูมีความต่างแต่จริงแล้วอะ makeup แม่เจสซี่อะง่ายมากเหมือนแบบเกาหลีเลยนั่นแหละก็เลยแบบว่าเป็นความยากของเราเพราะว่าหน้าเขาสวยเราก็ต้องปั้นตามเขาให้เหมือนที่สุดนี่ให้ดูผิวดิ ผิวฉ่ำมาเกาหลีเวอร์เสร็จแล้วเราก็ใช้ฟองน้ำนะคะในการกดลงไป เพราะว่าแม่เจสซี่อะหน้าฉ่ำเงาไม่ไหวแบบไม่ได้แบบ shading matte อะไรเลยคือแบบหน้าฉ่ำโอเคทุกคนเสร็จแล้วนะคะ นี่ให้ดูผิวมีความแบบกันแดดไม่เป็นพิษเป็นภัยกับรองพื้นของเรานะคะ ตัวนี้ ต่อไปฟลุ๊คจะสอนการอะไรรู้ไหม การ shading แบบแม่เจสซี่ค่ะทุกคนฟลุ๊คใช้ของ Benefit นะคะ กับแปรงใหญ่ๆได้เลย นี่แล้วก็ลงอย่างนี้นี่ลงให้หมดเลยนะคะนี่ให้หน้าเราเล็กของแม่เขาหน้าแบบว่ามีเนื้อแล้วก็เรียวเรียวลงมานะคะ นี่เน้นให้คางยาวขึ้นนิดนึงนี่ แล้วสีอะไม่ต้องเข้มมากนะคะทุกคน เพราะว่าความเกาหลีเนื้อไหมเขาจะเน้นแบบติดเทาอะไรอย่างเงี้ยดูดิหน้าแบบเรียวเวอร์นะคะหน้าผากนิดนึงแกล้งๆพอแม่เจสซี่แค่นี้พอนะแม่นะโหแม่ไม่ปัดแก้มเลย แต่เราขอปัดแก้มแบบหางๆแบบตรงนี้สักนิดนึงละกันแกล้งๆอ่ะนี่คิ้วแม่เจสซี่จบประมาณนี้นะคะทุกคนเขียนให้เท่ากันนะคะ เติมสีเข้มเข้าไปหน่อยก็ได้ไม่ติดให้ตรงหางแบบให้มันแบบประดุกกุ๊กขึ้นมานิดนึงนี่ แม่เจ็ดเลย นี่ dolly eye มาแล้วเห็นไหมเสร็จแล้วนะคะในการทำ dolly eye ให้สวย เราต้องใช้คอนซีลเลอร์สีขาวนี่แหละ แตะตรงแบบช่วง dolly กรุบๆนิดนึงนะคะ ให้แบบว่ามันมีแบบชั้น dolly eye ที่ชัดขึ้น ใครเห็น dolly eye บ้าง dolly ใหญ่มาก ตานี้ใดๆแต่ dolly eye เหมือนใหญ่กับแม่เจ็ดหน่อยนิดนึงโอ้โห dolly eye ชัดมาก dolly eye ชัดมากแต่แค่หน้าเขาสวยจบแม่เขาสวยจบจริงๆพูดอะไรไม่ได้เถียงไม่ลง ไม่มีนะตอนนี้แม่จะคิ้วใหญ่ไปไหมคิ้วแม่ใหญ่เหอะไม่ใหญ่ปะ
ไม่ละ
หรือว่าเรายังไม่ complete เราต้องมีปากอีกปะขอเก็บใต้คิ้วก่อนตอนนี้ยากละเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ยากในเครียดละ ค่อยเหมือนในรูปนั้นตัวจริงไม่ต้องเหมือนมากคลิปไม่ต้องเหมือนมากเพราะมันทำยากอะคิ้วมันไม่ได้เลอะใช่ปะทุกคนดูดิ โอเคไม่เหมือนแม่เจ็ดเลยแม้แต่นิดเดียว เหมือนอะไรไม่รู้ตอนเนี้ยอยู่มาตาก่อนตอนเนี้ยเครียดละแม่เจ็ดตอนแรกคิดว่าง่ายไปไปมาคือยาก โอเคทุกคนเราต่อไปเราจะวาดปากกันค่ะแม่เจสซี่ก็คือโอ้ แม่เอาจริงเหรอปากแม่เบอร์นี้เลยเหรอแม่ปากจุกแล้วแม่ไม่ทากลอสด้วย สีสว่างไปแล้วขอเช็ดปากก่อน โอเคเหมือนมาก แม่เช็ดปากของตาล่างไหมเนี่ยดูก่อนนะของตาล่างแกล้งๆมีแต่ว่าตรงนี้คือโต๊ะปริศนาระวางของไปปุ๊บหาย เฮ้ยหายจริงอ่ะเอ้ามัดคาร่าหายไม่เป็นไรใช้อันอื่นก็ได้ ฝอไม่ไหวจบเหมือนทุกคนยังไงขอตัวไป finish look ก่อนนะคะเดี๋ยวมาเจอกันว่าลุคนี้จะออกมาเป็นยังไงนะคะ เหมือนมากทุกคนเหมือนมากแล้วชุดอะคือดูทุกอย่างขอบเขิบเอามาหาที่แบบเนียนสุดแบบเหมือนมากๆอะนะเหมือนมากๆทุกคนเดี๋ยวขึ้นรูปเล็บ บางครั้งหามุมใหม่แล้วก็ยังไม่ได้ไม่ถ่ายสีรูปแล้วเหมือนแม่สวยเกินแล้วไม่หาแม่ท่าแม่แบบ อย่างเงี้ย แล้วแบบ อะไรอย่างเงี้ยมันยากเกินอะเดี๋ยวเอาแค่แบบรูปเดียวแล้วอยู่แล้วจบ ไอ้เหี้ยมันเข้าไปยังไงวะ
คือมันเป็น feel แบบเอาโพกออกมาเข้าใจปะ
มันพิงปะมันพิงอะไรปะ
มันไม่พิงคือมันยืดตัวอย่างเงี้ย
มันไม่ได้ไงมัน
ก็มันเป็นอย่างนั้นเนี่ย
ตัวชีวิตจริงมันทำไม่ได้อะ
ไม่ feel แบบเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยยืดตัวออกมา เออเป็น feel แบบเนี้ย
เออ นี่เลย
เออ
เออก็ทำนะ
มันยากตรงไหนอะ
มันยากเลยอะ
เอาเปลี่ยนขาเอาขาถูกแต่ว่าบิดเอวมาด้านนี้เอวมาด้านนี้ด้านเนี้ยเออ
ไม่ผมมันแป้หรือว่าหน้ามันเล็กหรือว่าอะไรวะน่ากลัว
คอตรงคอไปด้านนี้ไปด้านนี้ บิดนมมาด้านนี้ด้านนี้ ด้านนี้ด้านนู้น ถอยหลังไปหน่อยมึงอยู่ตรงเดิมได้ป่ะเอออยู่ตรงรูแดงตรงกลางอ่ะ เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออมีความนะ
พอละเหนื่อยละ
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนถ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะก็นั่นแหละค่ะทุกคนลุคนี้หวังว่าทุกคนจะชอบลุคคุณแม่เจสซี่นะไม่รู้ว่าจะเหมือนมากน้อยแค่ไหนก็พยายามแบบสุดๆมากๆนะคะทุกคนสุดท้ายนะคะอย่าลืมนะคะหน้าสวยๆฉ่ำๆแบบนี้นะคะต้องอย่าลืมกันแดดนะคะ venita Acne Care นะคะ SPF 50 PA 3บวกนะคะทุกคนบอกเลยว่าปังปูรีเย่เหมาะมากๆสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางเป็นสิวใช้ได้เพราะว่าตัวนี้เป็นทั้งมอยเจอไรเซอร์รักษาสิวด้วยบำรุงด้วยกันแดดด้วยนะครบจบในตัวเดียวเลยนะคะไม่มีทั้งสีแอลกอฮอล์น้ำหอมพาราเบนและน้ำมันหรือ mineral oil นะคะไม่มีนะคะคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะบอกเลยนะคะว่า 30 ml นะคะราคา 490 บาทค่ะทุกคนแต่แนะนำเลยโปรแบบจุกๆ2แถม1ซื้อ2แถม1เท่ากับได้3หลอดจ่ายแค่2หลอดราคาคือ980 บาท3หลอดตกประมาณ320 นิดๆจากหลอดละ490สามารถซื้อได้นะคะที่ Lazada Shopee ง่ายๆเลยค่ะออนไลน์ Lazada Shopee นะคะหรือจะเป็น Facebook Fanpage นะคะ venita Sunscreen นะคะหรือว่า Line แอดนะคะแต่ฟุกขึ้น Line แอดไว้ให้นะคะเท่านี้ค่ะทุกคนอย่าลืมนะคะ venita ผิวบอบบางผิวอ่อนโยนผิวแพ้ง่ายเหมาะมากค่ะเป็นทั้งบำรุงเป็นทั้งมอยเจอไรเซอร์รักษาสิวด้วยกันแดดด้วยจบครบใน1หลอดนะคะทุกคน <laughs> เกลี่ยง่ายมากโอเคก็นี่ค่ะลุคแม่เจสซี่เดี๋ยวจะเต้นก่อนไปสักเพลงหนึ่งเนาะมาเนเนเนนั้นนะ พอแบบไปไปวากรุบโอเคค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าอยากให้ฟลุ๊คแต่งเป็นใครอีกก็เม้นบอกได้นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้ไม่ลืมกด subscribe นี้มากนะคะกดกระดิ่งกริ่งกริ่งใจน้ำฟลุ๊คนะคะสวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะคะนูนูนูนั้นนะบ๊ายบายค่ะโอจานอน it's keep your one and zero is popping up it's double mambe oh the no oh the cano you.